สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการ CPN English for Fun ค่ะ ในเทปนี้นะคะ เรามาคลายข้อสงสัยกันว่าคำว่าห้องน้ำในศัพท์ภาษาอังกฤษนั้นคำว่า toilet แล้วก็คำว่า restroom นั้นใช้ต่างกันยังไง ในวันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ คำว่า toilet ค่ะ ใช้กับลักษณะห้องน้ำที่เป็นห้องเล็กๆนะคะ แล้วก็ด้านในห้องนั้นจะมีโถส้วม แล้วก็มีถังขยะ ในแบบที่ศูนย์การค้าเราใช้กันค่ะ ส่วนคำว่า restroom นั้นจะใช้กับห้องน้ำที่มีลักษณะเป็นห้อง ด้านในห้องนั้นก็จะมีโถส้วม มีถังขยะ มีอ่างล้างมือ มีกระจกสองหน้า เรียกได้ว่าเมื่อทำธุระเสร็จแล้ว ก็สามารถล้างมือส่องกระจก แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวภายในห้องนั้นได้เลยค่ะ นอกจากคำว่า restroom แล้วนะคะ ก็ยังมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอีกหลายคำค่ะ ที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า restroom นั่นก็คือคำว่า washroom ladies room หรือว่า water closet ค่ะ ซึ่งในคำภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีความหมายเหมือนกันในหลายคำ ซึ่งก็เรียกว่าคำพ้องความหมายเหมือนกับในภาษาไทยค่ะ ซึ่งโอกาสในการใช้ในแต่ละคำนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ในเทปหน้าเรากลับมาติดตามกันค่ะว่าจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัวไหนที่เราต้องใช้กันบ่อยๆ ส่วนเพื่อนๆพนักงานคนไหนนะคะ ที่มีคำศัพท์อยากให้เราช่วยนำเสนอ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่คณะกรรมการ KM ของเราค่ะ ส่วนในวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการ CPN English for Fun ดูดีๆ มีรางวัลค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Crazy disco diva, and you wonder.